ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมจ่าพันธ์วิโรจน์นะครับ ขออนุญาตถอดแมสนะครับ <coughs> ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ กับรายการ หมอนรองกระดูกรักษาได้ด้วยตัวเองนะครับ <coughs> ผมก็ขอแสดงความดีใจก่อนนะครับ กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับ ที่เป็น เอฟ ซี ผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทย หรือจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านจากสปป.ลาวนะครับ สุวรรณเขตนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ ที่นำท่าผมไปทำแล้วเนี่ยมีอาการดีขึ้นนะครับ ใครที่ทำสำเร็จก็หายนะครับ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะครับ เอาละวันนี้นะฮะผมเนี่ยในวาระดีนะขึ้นปีใหม่เนาะก็อวยพรท่านผู้ชมนะครับ ขอให้ทำท่าผมสำเร็จโดยเร็ววันนะครับ ขอให้สำเร็จนะครับ วันนี้นะครับผมอาจจะได้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องหมอนรองกระดูกหลังนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องเข่าครับเพราะหลายๆท่านก็เป็น เอฟ ซี ผมหลายๆคนเนาะก็มีปัญหาเรื่องเข่านะ ซึ่งผมก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วนะครับ ปวดเข่ามาสองปีนะฮะ ทำไงก็ไม่หายนะครับจนกระทั่งมาได้ท่านี้นะครับ ก็สามารถที่จะ บำบัดตัวเองฮะจนหายขาดเลยนะครับ ไม่ปวดอีกเลยนะครับ เข่านะครับ <coughs> มันจะมีปวดเข่า <coughs> เข่าเสื่อม เข่าติดนะครับ แล้วก็เอ็นเอ็นหัวเข่ามีปัญหานะครับนะ เหล่านี้นะท่านี้ช่วยได้นะครับ อาการที่ปวดทรมานเนี่ย <coughs> มันจะปวดมากๆนะครับ มีผลต่อการดำเนินชีวิตนะครับ เวลาผมเป็นหนักๆเนี่ย ผมนั่งในห้องน้ำเนี่ยนะ เป็นส้วมซึมนะ นั่งในห้องน้ำเนี่ย พอลุกขึ้นมาเนี่ย เข่าเนี่ยติดนะฮะเอาออกไม่ได้นะ มันล็อกติดนะ ต้องค่อยๆยืดออกนะครับ ปวดมากนะ แล้วค่อยๆเดินกระเพกกระเพกไปนะครับ พอปล่อยเรื้อรังเป็นมากๆเข้าเนี่ย เข่ามันจะบวมครับท่านผู้ชม ใต้เข่ามันจะบวมขึ้นมานะ เป็นน้ำเลยนะ ซึ่งไอการบวมของเข่าเนี่ย มันเป็นเพราะว่ามันผลิตน้ำออกมาเพื่อจะรักษาเยื่อบุ นะฮะ คือเข่าเรามันจะมีเยื่อบุครับ เยื่อบุบางๆนะ คล้ายๆข้อหมูที่เราไปต้มแล้วมันจะมี เยื่อบางๆขาวๆอ่ะนั่นแหละคล้ายๆกันนะ อันนี้เยื่อบุตรงเนี้ยมันมักจะโดนเสียดสีหรือโดนกระแทกหรือโดนบดขยี้นะครับทำให้มีรอยแตก หรือฉีกขาดนะครับทำให้บางลงเรื่อยๆ พอมันแตกฉีกปุ๊บเนี่ยเป็นร่องเมื่อไหร่เนี่ยมันจะผลิตน้ำออกมาครับเพื่อที่จะรักษาตัวมันเองนะซึ่งน้ำตรงนั้นมันก็จะบวมครับ หลายคนต้องไปเจาะออกนะ ของผมไม่ต้องเจาะนะฮะผมก็มีวิธีการทำให้มันสลายหายไปนะครับ <coughs> เอาละ มาดูวิธีทำกันนะครับว่าทำยังไงฮะผมปวดมาตั้งสองปีอะทำไมถึงหายแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมนะครับ มีแค่สองท่าเท่านั้นเองครับ สองท่า สองก็ไม่ได้ดิเพราะท่าสุดท้ายนี่มันถือว่าเป็นสามท่าแล้วกันเนาะ <coughs> ถือว่าท่าที่สามก็เป็นท่าด้วยแล้วกัน อ้าวท่าที่หนึ่งครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผมขออนุญาตก่อนนะเพราะว่าผมป่วยนะ เพราะว่าอากาศหนาวเย็นมากนะแล้วก็ป่วยมาได้ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเสียงนี่แย่เลยวันนี้เพิ่งจะดีขึ้นนะครับเสลดเต็มคอเลย อันดับแรกครับให้เรา ตีครับเอามือนะฮะตีตีรอบเข่าเราเนี่ย ตีทั้งใต้ตีทั้งบนนะฮะตีรอบๆเลยครับตีแรงแค่ไหนตีอย่าให้เจ็บครับจะตีหรือจะทุบอย่างนี้ก็ได้นะแล้วแต่ชอบนะแล้วแต่ชอบตีให้เรารู้สึกดีครับรู้สึกผ่อนคลายก็ตีไปนะครับ ให้เรารู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายนะครับตีไปรอบๆเลยนะครับ จะทุบหรือจะตีก็ได้นะครับให้เรารู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายอย่าตีจนเจ็บหรืออย่าตีจนอักเสบนะครับ ตีรอบๆนะครับสองข้างเลยนะแล้วก็ตีรอบๆเข่านะตีใต้ด้วย เป็นท่าที่เราไม่นะไม่คาดคิดนะง่ายๆเลยนะครับ ตีตอนไหนบ้างเช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนครับตีรอบๆเข่านะตีเข้าไปครับ ตีหรือทุบเบาๆก็ได้นะครับให้เรารู้สึกดีนะอย่าทุบจนเจ็บนะครับ อ่าพอเรารู้สึกดีปุ๊บเนี่ย ก็ผ่านไปนะท่านี้ ตีนานแค่ไหนแล้วแต่ชอบครับอย่างน้อยก็อย่าต่ำกว่าสามสิบวินาทีนะครับสักหนึ่งนาทีได้ก็ดีนะครับพอเรา ตีเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมให้เรานะครับเตะเข่าครับเตะเบาๆอย่างนี้ครับ เตะอย่างนี้ครับ อย่างนี้ครับเตะประมาณสักสามสิบวินาทีครับหรือสามสิบครั้งก็ได้ครับ สองข้างเลยนะเตะอย่างนี้ครับ จะนั่งก็ได้จะยืนก็ได้นะครับมันก็เตะเตะไปครับอย่าเตะแรงเหมือนเตะฟุตบอลอย่างนี้ไม่ใช่นะครับ คือเตะเบาๆนี่ฮะ ให้มันรู้สึกตึงๆนะฮะ ถ้าไม่ถนัดก็นั่งก็ได้ครับนั่งแล้วก็เตะ เนี่ย นั่งแล้วก็เตะนะครับ อ่า ทำอย่างนี้นะประมาณสามสิบครั้งหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับทั้งสองท่าเนี่ยทำบ่อยๆนะฮะ เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะทำบ่อยๆนะครับ แล้วท่านจะรู้สึกดีครับระยะเวลารักษาตัวคือประมาณ สองถึงสาม เดือนนะไม่ใช่ว่าทำวันนี้พรุ่งนี้หายเป็นไปไม่ได้นะครับมันจะค่อยๆทำให้เราดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นนะครับ แล้วท่านก็จะรู้สึกดีขึ้นมากๆพอผ่านไปสัก สองถึงสาม เดือนท่านจะท่านจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยเราเคยปวดเราเคยเจ็บอย่างนั้นหรือวะมันจะหายไปเองนะครับ อ่ะสองท่าผ่านไปท่าที่สามผมถือว่าเป็นท่านะเพราะผมใช้ประจำทุกวัน คือท่าที่สามเนี่ยให้ท่านผู้ชมนะมันจะทำยากหน่อยนะสำหรับคนที่เป็นใหม่ๆนะคือการคุกเข่าครับท่านผู้ชม เนี่ยครับคุกเข่านี้ ทั้งสองข้างเลยนะฮะตอนที่เราอยู่บนที่นอนก่อนจะนอนนั่นเองนะครับก็คือตอนจะไหว้พระท่านผู้ชมจะต้องขึ้นมาคุกเข่าแบบนี้ทั้งสองข้างให้ได้นะครับ อย่างนี้นะฮะแล้วก็ไหว้พระนะครับซึ่งคนที่ทำใหม่ๆเนี่ยที่ปวดเจ็บมากๆนะจะนั่งอย่างนี้ไม่ได้นะพอนั่งอย่างนี้ผมจะเด้งขึ้นมาเลยครับบึ๋งมันจะปวดมากเพราะมันมันไม่มีความยืดของเข่ามันเกาะเป็นพังผืดไปแล้วเพราะเราปวดมากเราก็ไม่อยากที่จะขยับมันเยอะใช่ไหม มันจะเกาะแน่นเพราะฉะนั้นท่านี้มันจะยากมากเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมต้องฝึกบ่อยๆไปเรื่อยๆนะแรกๆอาจจะทำไม่ได้ก็ค่อยๆฝืนไป นานเข้านานเข้ามันจะทำได้ครับมันจะทำได้ครับเพราะท่านสามารถนั่งอย่างนี้ได้สวดมนต์ได้เนี่ยสักประมาณ หนึ่งนาทีนะสบายแล้วครับเข่าท่านก็จะ ดีนะจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้นะครับ ก็ <coughs> นี่คือสามท่านะครับในการรักษาเข่านะครับซึ่ง ดีมากแล้วก็หลายๆท่านนำไปทำแล้วก็หายนะเดี๋ยวผมท้ายรายการก็จะบอกนะอะไรควรไม่ควรนะครับ อะไรควรไม่ควรทำนะครับอ่ะ ใครที่ชอบรายการก็สามารถที่จะสนับสนุนรายการผมได้นะครับตามหมายเลขที่บัญชีนี้นะครับวิโรจน์แซ่ลิ้มธนาคารกรุงเทพนะครับขอบคุณทุกท่านที่โดเนทมาเป็นกำลังใจให้กันนะครับห้าบาทสิบบาทผมก็โคตรดีใจแล้วนะครับเพื่อที่จะให้ผมนั้นมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเพื่อที่ให้ผมนั้นนำไปพัฒนาช่องให้มันดีมากขึ้นนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับอ่ะคราวนี้ สิ่งที่เราไม่ควร ทำนะครับท่านผู้ชม ก็คือการที่เรานั้นยืนนานครับ ยืนนานๆหรือไม่ก็การขึ้นกระไดเนี่ยหลักๆคือการขึ้นกระไดนะ เพราะว่ามันจะทำให้เข่านั้นบดทับนะครับมันทำให้ปวดมากขึ้นนะครับเราต้องบริหารเข่าของเราให้ ให้แข็งแรงนะบริหารตามท่าที่ผมบอกนี่แหละมันจะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นนะครับและท่านผู้ชมจะบอกว่าเออว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับ คราวนี้สิ่งที่เรา ไม่ควรที่จะไปทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะไป สมมติเราปวดเข่าใช่ไหมหลายๆท่านก็ไปจัดการกับตรงนั้นเช่นไปเคาะไปทุบ ไปดึงไปเหยียบไปอะไรสารพัดเลยนะ ซึ่งมันจะดีตอนทำนะท่านผู้ชมนะมันดีตอนทำนะแต่หลังจากที่ท่านทำไปแล้วเนี่ยกลับมาบ้านนะประมาณสักอาทิตย์นึงมันจะทรุดเลยนะมันจะแย่เลยนะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งไปทำมันนะอย่าใช้ความรุนแรงกับมันนะครับ ทำอย่างที่ผมสอนไปก่อนแล้วมันก็จะค่อยดีขึ้นนะครับนี่ก็ข้อห้ามนะสิ่งที่ไม่ควรกินเข้าไปนะครับท่านผู้ชมนะมันจะมีพวกยูริกโซเดียมพวกนี้อย่าเพิ่งกินเข้าไปนะ ภาษาทางการแพทย์จะลำบากภาษาทาง <coughs> ยูริกกับ โซเดียมนะมันมาจากไหน ยูริกก็มาจากพวกพืชผักไอเช่นพวกกระถินชะอม สะเดาอะไรพวกนี้นะที่มันมีกรดยูริกเยอะๆนะครับ อย่าเพิ่งไปกินนะลองลอง search ดูใน Google ก็ได้นะว่าผักชนิดไหนที่มียูริกเยอะๆเราก็อย่ากินนะหน่อไม้เนี่ยนะห้ามกินนะครับทำให้เรามีอาการ ปวดมากขึ้นนะครับ แคลเซียมเอ้ยไม่ใช่ โซเดียมพูดผิดนะโซเดียมคืออะไรบ้างก็พวกของเค็มๆนะที่มาจากผงปรุงรสเช่นผงชูรสจากขนมนมเนยที่เราไปซื้อกินนะในเซลในห้างแล้วกันเนาะมันจะมีเขียนไว้อะโซเดียมเท่าไหร่เราอย่าอย่าเพิ่งกินมันมากนะครับ นะกินนิดๆหน่อยๆได้อย่าไปกินมันมากมันจะส่งผลให้เราปวดมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เหล้ากินได้ไหมหลายคนถามนะว่าสุรากินได้ไหมสุรากินได้นะแต่ว่าท่านเมาแล้วท่านจะขาดสตินะพอขาดสติก็จะไปทำอย่างอื่นที่มันห้ามไว้เยอะแยะเพราะฉะนั้นก็ ไม่ควรกินนะครับเนาะถามว่ากินได้ไหมกินได้นะครับ อ่ะคราวนี้ เราก็ต้องระมัดระวังเรื่องการที่มันส่งผลให้เป็นง่ายนะเพราะหลายคนก็ไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรทำไมถึงอยู่ๆมันก็เป็นเพราะเราใช้มันมากเกินไปเนาะอย่างที่ผมบอกนะเยื่อบุเนี่ยมันบางเนาะมันเอาไว้กันเข่าสองอันเนี่ยให้มัน มันจะคล้ายวุ้นนะครับมันก็จะนิ่มๆนะทำให้เข่าเรานะซับแรงซับกระแทกกันได้แล้วก็โค้งงอได้เนาะคราวนี้ถ้าเรากดบีบทับมันมากๆนะโดยเฉพาะการขึ้นกระไดนะครับบ้านใครที่เป็นสองชั้นเนี่ย มักจะ เอ่อเป็นโรคนี้ง่ายนะเพราะอะไรผมจะยกตัวอย่างขึ้นนะผมยกตัวอย่างให้ฟังนะท่านผู้ชมลองนึกสภาพนะตอนที่เราขึ้นกระไดเนี่ยสมมุติเราก้าวขึ้นไป ใช่ไหมตอนก้าวไม่เป็นไรครับแต่ตอนที่เราจะดีดตัวเองขึ้นไปคือเราจะ ขึ้นไปอย่างเงี้ย เราจะกด น้ำหนักทั้งหมดมันจะกดลงไปที่เข่านะครับแล้วก็ดันตัวเองขึ้นเห็นไหมปื๊ด ขืดบดขยี้ลงไปเลยครับ นี่คือการขึ้นกระได ที่มันส่งผลให้เราเป็นมากขึ้นนะครับมันจะกดทับแล้วก็บดขยี้เข่าเห็นไหมเวลาเรากดขึ้นปื๊ดอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังเรื่องการขึ้นกระไดนะครับ ต้องเกาะราวดีๆนะเวลาขึ้นอย่าเดินขึ้นปิ้ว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 ไปอย่างนี้นะ โอกาสที่เข่ามันจะเสียจะเสื่อมมันก็สูงนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีบ้านสองชั้นนะก็อย่างที่ผมบอกมันก็มีโอกาสที่จะเป็นมากกว่า คนที่มีบ้านชั้นเดียวนะครับ แล้วก็กีฬานะหลายๆประเภทที่ไม่ควรที่จะไปเล่นมันนะครับ หรือถ้าเกิดว่า <coughs> เล่นก็ควรระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับเช่น บาสเกตบอล วอลเลย์บอล ตะกร้อ เทนนิส แบดมินตัน พวกนี้นะฮะที่ใช้เข่ากระแทกมากๆนะ มีผลแน่นอนนะสมมติคนที่เล่นประจำนะมันจะไปมีผลตอนอายุประมาณสักสามสิบปลายๆถึงสี่สิบนะจะเริ่มปวดเข่าแล้วโดยเฉพาะบาสเกตบอลที่เราเห็นกันง่ายเนาะตะกร้อนะเราเห็นกันง่าย มันเกิดการกระแทกครับบักบักบักก็ทำให้เข่าเรานั้นเยื่อ เยื่อบุเข่าเรามันก็เสื่อมง่ายครับกระแทกบดขยี้กระแทกบดขยี้เกิดฉีกขาดแล้วก็บางคนก็ถึงกับ เอ็นเข่าฉีกไปเลยก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากกันไว้นะครับกับเรื่องการที่จะไปเล่นกีฬาที่เราชอบนั่นเองนะครับอ่ะคลิปนี้ก็น่าจะมีประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมที่เป็นเข่าเสื่อมนะครับปวดเข่าเข่าติดมากๆเลยนะรับรองท่านผู้ชมจะต้องหายถ้าเกิดท่านผู้ชมทำตามที่ผมสอนอย่างเคร่งครัดนะครับรับรองว่าหายแน่นอนนะใช้ระยะเวลาหน่อยเนาะ สองสาม เดือนถึงจะเห็นผลนะครับนะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กันนะครับใครที่ยังขาดความมั่นใจนะครับก็สามารถที่จะอ่าน คอมเมนต์ใต้คลิปนะฮะที่จะมีท่านผู้ชมเป็น เอฟ ซี นะที่ทำแล้วดีขึ้นทำแล้วหายเนี่ยเขาก็จะมาลงคอมเมนต์ให้นะเราก็อ่านเพื่อสร้างกำลังใจให้กับเราครับเพื่อที่จะได้มีกำลังใจในการทำที่ผมสอนไปนะครับวันนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับขอให้หายกันทุกๆท่านครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับจ่าพันธ์วิโรจน์สวัสดีครับผม